ตอนที่ เก้าสิบห้า ชายฝั่งทะเลจีน เรือพิฆาตหนึ่งลำและเรือรบอีกสิบสองลำทั้งหมดกำลังแล่นอยู่ ทางเหนือของเกาะเชจู กิลเกียรติยศ ฮะ แกคิดอะไรอยู่วะ ถึงพาอีมินซองไปที่นั่น ตรงจุดนั้นมีความเป็นไปได้สูงเลยที่พวกมดจะโจมตี รีบพาเขาไปแนวหลัง เร็วๆเข้า อะไรนะ ย้ายตัวเขาตอนนี้ไม่ทันแล้ว งั้นบอกเขาแล้วกัน ให้ซ่อนตัวให้ดีที่สุด กิลมัจจุราช กิลเหล่านักล่า กิลแบ็คโฮ อีจูฮี rank B ซองยีออน rank C มีแม้กระทั่ง hunter retire และผู้ที่ได้รับการ awake แต่ไม่ได้เลือกที่จะเป็น hunter ผมคือทากล้องจากศูนย์ข่าว hunter ครับผม raid ครั้งนี้จะออกอากาศสดทางทีวี แต่พวกคุณไม่ต้องกังวลเรื่องข้อผิดพลาดนะครับ เพราะทางเราจะมี delay อยู่สิบนาที ฝ่ายตัดต่อจะคัดส่วนนั้นออกให้คุณเองครับ ไม่อยากจะเชื่อเลย จะต้องมีตากล้องมาถ่ายทำในที่อันตรายแบบนี้ ประธานโกคุณฮีคิดอะไรอยู่นะ ครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมอาจจะดูแบบนี้แต่ผมเป็น hunter rank A นะครับ แต่ผมก็ทราบดีครับว่า คงไม่มีสถานการณ์ไหน จะเทียบได้เลยกับที่ที่เราจะกำลังจะไปในตอนนี้ ดูเหมือนว่า นี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ประชาชนจะได้เห็นการลง raid rank S ครั้งนี้มาทำให้มันสำเร็จกันเถอะ ยิ่งไปกว่านั้นคือ ถ้าพวกเราล้มเหลวครั้งนี้ มันอาจคือเป็นสัญญาณจุดจบของเกาหลีใต้ ผู้คนที่สิ้นหวัง ต้องการวีรบุรุษในตอนนี้ นี่นายมาได้ไงเนี่ย เล่นเอาฉันประหลาดใจเลยนะบยองกู เพราะผมรู้นะเซ่ ว่าพี่ต้องเป็นคนแรกที่จะตายแหง ถ้าไม่มีผมคอยฮิวให้แล้วก็ พี่เป็นประเภทที่ชอบหลับหูหลับตากระโจนใส่ monster นี่นะ กิล monster แบ็ค คุณได้ติดต่อกับซงจินอูหรือเปล่าคะ ไม่นะ ว่าแต่ถามทำไมเหรอ เออ ไม่มีอะไรค่ะ โฮโฮ ในที่สุดก็จะเริ่มแล้ว นี่คือย่านสุดหรูของเกาะเซจูเหรอ ยังกับเมืองผีไม่มีผิด ซากมดเหล่านี้ พวกมันเริ่มกินกันเองแล้ว ยืนยันคำสั่งเปลี่ยน B Bravo พร้อมแล้วเปลี่ยน C Charlie พร้อมแล้วเปลี่ยน D Delta พร้อมแล้วเปลี่ยน คลื่นพลังมหาศาลอะไรขนาดนี้ ชาวญี่ปุ่น เริ่มแผนจู่โจมแล้วสินะ ฉันขอจัดการพวกมันเอง อย่างที่คิด เปลวไฟแค่นี้ไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้ พวกมดพัฒนาขึ้นมาจากครั้งล่าสุดที่ได้เจอ พวกมันดูเหมือนจะมีพลังต้านเวทที่สูงขึ้น เทียบได้กับบอนดันดันเจียนแรงเอ ที่ฉันต้องรวมสมาธิในเปลวไฟให้ดีที่สุดเลยทีเดียว ฉันขอลงไปตรวจสอบก่อนแล้วกัน ว่าพวกมันแข็งแกร่งขึ้นถึงขั้นไหน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มาสเตอร์ชเว เขาจะเป็นไรไหมนะ ฮ่าฮ่าฮ่า แผนที่เราดำเนินการอยู่ตอนนี้อาจจะกลายเป็นความพยายามที่สูญเปล่าเหมือนครั้งก่อนก็เป็นได้ พวกเรามีสิทธิ์จบด้วยการติดกับดักภายในถ้ำมด และตายอนาถอยู่ที่นั่น แต่ครั้งนี้พวกเรามีฮันเตอร์ญี่ปุ่นช่วยดึงความสนใจทำให้พวกเรามีเวลาถึงหนึ่งชั่วโมง ภายในระยะเวลาที่จำกัดนี้พวกเราต้องลอบเข้าไปฆ่าราชินีให้ได้ และสุดท้ายนี้ ฉันมั่นใจ ว่าถ้าเป็นพวกเราแล้วก็จะต้องสำเร็จอย่างแน่นอน ตอนที่เก้าสิบหก กองเรือที่สอง เริ่มต้นการโจมตีของพวกเราได้เปิดใช้งานเครื่องไฟฟ้าก่อกวน เพียงเท่านี้ พวกมดก็จะไม่สามารถรับสัญญาณจากชินีราชินีของพวกมันได้ รีบถอยออกไปซะ คุมาโมโตะ ไม่อย่างนั้นนายตายแน่ ทีม บี บราโว ด้วยอัตราความเร็วแบบนี้พวกเราจะไม่ฆ่าพวกมดหมดก่อนทีมเกาหลีจะฆ่าราชินีเหรอ เป็นไปได้นะ ทีม ดี เดลต้า โอ้ ฉันเห็นประกายไฟตรงใกล้ทางเข้ารังมดด้วย ชายคนนั้น รู้สึกจะชื่อชเวจองอิน คงเป็นฝีมือหมอนั่นนั่นแหละ คลุกเปลวเพลิง ของฉันปกติแล้วจะใช้จับกุมศัตรู มดที่ต่ำกว่าแรงบีจะไม่สามารถผ่านเข้ามาได้ ฉันจะค้นหาทางเข้าแล้วนะ นายทำอะไรนะ ฉันสันนิษฐานว่าตำแหน่งของราชินีมดต้องอยู่ในที่ที่ระเบิดไม่สามารถเข้าถึงได้ ถ้าเป็นกรณีที่ว่าก็ต้องเป็นทางนั้นอย่างแน่นอน ช่วยจองอิน อย่างที่คิดเลยหมอนี่เป็นเพื่อนร่วมทีมที่ไว้วางใจได้จริงๆพวกเราไปกันเถอะ ปกติ จะต้อง เจอคนแถวนี้มาออกกำลังกายแต่วันนี้กลับไม่เห็นใครเลยสักคน แสดงว่าเลดเกาะเชจูคงเริ่มแล้วสินะ ถึงแม้ไม่ได้ไปด้วยแต่ฉันมั่นใจว่าพวกเขาเก่งพอที่จะปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จได้ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เจอพวกซบนี่ พวกมันคือองครักษ์ราชินีจริงเหรอ ดูยังไงพวกมันก็อ่อนแอเกินไป งั้นแบบนี้ฆ่าพวกมัน ไม่ยาก แสดงว่าพวกนี้ไม่ใช่องครักษ์ราชินี มิน่าล่ะ ไม่ได้คลนามือเลยสักนิด คิดว่าราชินีอยู่ที่นี่จริงหรือเปล่า เพราะว่ามีเคสในประวัติศาสตร์ที่ราชินีทิ้งประชาชนและหลบหนีไป พวกมันเป็นแค่มดไม่ทำอย่างนั้นหรอก และอีกอย่างหนึ่งที่นี่เป็นเกาะพวกมันจะหนีไปไหนได้อีกล่ะ นั่น ถ้าห้องเพาะพันธุ์อยู่ที่นี่ หมายความว่าราชินีอยู่ใกล้ๆฉันจะเผามันให้เรียบเอง เดี๋ยวค่ะ จากไข่ทั้งหมดที่ฟักแล้ว ใบนั้นใหญ่ที่สุดเลย ไม่จริงนะ ไข่มดเหรอวะ องครักษ์ราชินีงั้นเหรอ พวกเรา ต้องตั้งสมาธิในการฆ่าราชินีอย่างเดียวอย่าวอกแวกกับอย่างอื่นเด็ดขาด แต่ฉันพอเข้าใจอารมณ์ของพยองกู มอนสเตอร์พวกนี้สร้างความรู้สึกหวาดกลัวได้ดีจริงๆพี่เคนโซดูไม่จืดเลยนะ น่ารำคาญเป็นบ้า เหมือนมันมีแผนการในหัวเลย เพราะพวกมันบินจู่โจมในรูปแบบที่แตกต่างกัน ฉันฆ่าไปประมาณสามสิบตัวแล้วมั้ง แต่ดันมาเจ็บที่ไหล่กับสะโพกซะได้ พี่อยากให้ฉันฮิวใช่ไหมล่ะแต่มีเงื่อนไขข้อหนึ่งนะ ชิมิสุ รีบฮิวฉันสักที แต่มีสิ่งที่ฉันอยากได้บอกไว้ก่อนไม่ใช่เงินนะครั้งนี้ อยากได้อะไรอีกล่ะ แต่เธอน่าจะรวยกว่าฉันแล้วมั้งเนี่ย เด็กแบบเธอนี่เสพติดการใช้เงินจริงๆเลิกเล่นกันได้แล้วพวกมดบินมาอีกแล้ว เร็วครับบอกมาว่าต้อง กะอัน มันอยู่ใกล้ๆนี้เอง ตอนที่เก้าสิบเจ็ด พวกนี้คือองครักษ์ราชินีสินะ แต่มันก็ยังเป็น monster อยู่วันยังค่ำ เฮ้อ hunter ชา พวกมันแข็งแกร่ง มากกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ องครักษ์มีพลังต่างจากมดธรรมดามากพอดู แต่ต้องขอบคุณที่พวกมันมีจำนวนไม่มากเท่าไหร่ ทุกคน ไม่ต้องห่วง ฉันคอยระวังหลังให้อยู่ ดูเหมือนนายเลิกปอดแหกแล้วนี่หว่า บอกตัวพี่เองดีกว่าไหมครับ พี่ต้องเลิกทำผิดพลาดเหมือนมือใหม่ได้แล้ว ลืมแล้วหรือไง ถึงพวกมันจะถูกทำลาย มันยังมีชีวิตต่อได้อีกนานกว่าสิบนาที เพื่อฆ่าให้ตายสนิท พี่ต้องทำลายแขนขาของพวกมันด้วย เออ พวกเรา ไปไม่ถึงห้องราชินี แต่ก็เจอกับพวกองครักษ์แล้ว ยังไงก็ตาม ดูเหมือนพวกมันจะเป็นมดที่วิวัฒนาการรุ่นก่อนหน้านี้ ฉันแค่เดาอะนะ แต่ฉันคิดว่ามันคือพวกมดรุ่นแรกที่ถูกขับออกมาจากการเป็นองครักษ์หรือเปล่า ดังนั้นจากนี้เป็นต้นไป พวกเราจะต้องเผชิญกับพวกมดที่มีวิวัฒนาการรุ่นที่สองและเหนือไปกว่านั้นอีกแน่นอน งั้นเอาเป็นว่าพวกเรามาแบ่งจัดการคนละสิบตัวเป็นยังไง พลังต่อสู้ของผมอยู่ประมาณ hunter rank A ถ้ามันตัวไหนเล็ดลอดออกมาได้แล้วก็ ผมจะเก็บกวาดให้เอง ล้อเล่นหรือเปล่า พวกเราไม่ต้องให้ healer ช่วยสู้หรอกนะ buff พวกนี้ ยิ่งกว่าเพียงพอซะอีก นายคอยช่วย support อยู่ข้างหลังก็พอแล้ว ไม่อยากเชื่อเลยว่า พวกเราถูกส่งมาเช็คทีมชาลีที่ติดต่อไม่ได้ พวกนั้นทำอะไรอยู่นะ ช้าก่อน อ่ะ ที่นี่ละ ฉันคิดว่าฐานที่มั่นต่อสู้ของพวกเขาอยู่ตรงนี้ มีร่องรอย ของการต่อสู้ ดูเหมือนพวกเขากำลังรับมือกับมดไม่กี่ตัวที่นี่ บ้าชิบ หายหัวไปไหนกันวะ อ่ะ นี่แหละ ฉันคิดว่า ตัดทิ้ง ซ้ำ อ่ะ แว่นตา ของฟูจิชิมะ ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ อื้อเออ ว้า เป็นอะไรเค ฉันได้กลิ่น รุนแรงอะไรขนาดนี้ เกิดมาไม่เคยได้กลิ่นนี้มาก่อน เฮ้ย บ้าจริง นี่มันใช้เวลานานกว่าที่คิด ไม่นะ กำจัดมดพวกนี้ใช้เวลาไม่ถึงห้านาที ฉันว่าเราทำได้เร็วที่สุดแล้วล่ะ น่าทึ่งมาก ยังก็ว่าบยองกูติดปีกให้กับเธอเลยนะ ในเวลาสั้นๆเธอฆ่าไปมากกว่าฉันถึงสองเท่า เข้ามาที่นี่ใช้เวลาไปสิบห้านาทีอุโมงค์ทำให้พวกเราเสียเวลานานพอสมควร กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ รวมๆดูแล้วพวกเราเหลืออีกแค่สามสิบนาที ส่วนสำคัญสุด ที่ต้องทำคือการสังหารราชินี กลิ่นนี้ มันอาจเป็นราชินีมดและดูเหมือนว่าองครักษ์ก็อยู่ด้วยเช่นกัน ฉันจะตรวจสอบดูก่อน อ่ะ นั่น ราชินีมด ตำแหน่งของราชินีมดอยู่ด้านหลังสุด เบื้องหน้าของมันมีองครักษ์แปดตัว ปกป้องอยู่ องครักษ์ที่พวกเราเพิ่งจัดการไปยังไม่เก่งถึงขั้นแรงเอส ถ้าเป็นชาเฮอินแล้วก็ต้องจัดการองครักษ์ได้แน่ ในขณะที่ฉันจะซื้อเวลาให้ ฮันเตอร์ชา เข้าไปชนกับราชินีมด เธอช่วยจัดการพวกองครักษ์ได้ไหม ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเอง ลุยเลย ฉันจะคุ้มกันทางด้านหลังให้เอง ใช่แล้ว ไม่มีเหตุผลที่ต้องยั้งมือต่อไป ถึงแม้ว่าฉัน จะเป็นต้องเปิดเผยร่างที่ซ่อนเอาไว้ก็ตาม ฉัน จะกำจัดไอ้พวกมดนี่สิ้นซาก นั่นคือการแปลงร่างสัตว์อสูรของฮันเตอร์แบ็กเหรอ ตอนที่เก้าสิบแปด ฝากตรงนี้ด้วยนะฮันเตอร์ชา เย้ พวกมดเริ่มช้าลงแล้ว จนกว่าองครักษ์จะตายหมดฉันจะล่อราชินีเอาไว้ให้เอง ทางนี้มาทางนี้เซ่ ในที่สุด การต่อสู้ครั้งสุดท้ายก็เริ่มแล้วสินะ ฮันเตอร์แบ็กยุนโฮสังหารหนึ่งในองครักษ์ได้แล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ พวกเขา กำจัดองครักษ์ไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ เหลืออีกสามตัวครับ ท่านผู้ชม เทคสองตัดทิ้ง หน้านี้ ผู้กำกับครับ เมื่อสักครู่ยอดผู้ชมขึ้นถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ลุยเข้าไป อย่าไปกลัวราชินีที่ไร้องครักษ์ก็เหลือแค่เปลือกกลวงแล้ว อ้า ทุกคน ถอยออกมา ราชินีมด จะเสร็จพวกเราแล้ว ตอนนี้ราชินีมดกำลังใกล้จะตาย และชัยชนะ กำลังจะตกอยู่ในมือของพวกเรา อ้าว อะไรเนี่ย เสียงโหยหวนเพราะกำลังจะตายงั้นเหรอ ไม่สิ มีอะไรที่แตกต่างออกไป หรือว่า เสียงขอความช่วยเหลือ คุณโกโต มดทั้งหมดกำลังจะกลับเข้ารังแล้ว ตอนนี้ สัญญาณก่อกวนใช้กับพวกมันไม่ได้ผล อะไรนะ เมื่อกี้มันเกิดบ้าอะไรขึ้น จบแล้ว ใช่ไหม พวกเราคือหนึ่งในประเทศที่เคลียร์ raid rank S ได้สำเร็จ เดี๋ยวก่อน ฉันว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น พวกเขา กำลังบอกว่าหมดทั้งหมดกำลังกลับรังแล้วตอนนี้ พวกเราต้องรีบถอยก่อนโดยด่วนเลย ฮะ มันน่าจะยังมีเวลาเหลือสิ คือจะบอกว่า hunter ญี่ปุ่นถ่วงเวลาไว้ไม่ได้ ถึงหนึ่งชั่วโมงงั้นเหรอ ไม่ บ้าไปแล้ว นี่ เจ้าสิ่งนี้คือ